สี่นิสัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นครับ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของเรา แล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เราทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆในแต่ละวันครับ โดย สี่ นิสัยต่อไปนี้คือสิ่งที่เราควรมีครับ หนึ่ง เราต้องเป็นคนที่รู้ว่าควรทุ่มเทแรงกายแรงใจหรือพลังของเราให้กับเรื่องอะไรที่มีคุณค่าต่อเราครับ เพราะว่าเรามีพลังจำกัดครับในการที่เราจะทุ่มเท ลงไปในสิ่งต่างๆเนี่ยมันสำคัญที่เราจะต้องโฟกัสว่าเราจะทุ่มเทให้กับอะไรนะครับสองครับต้องเป็นคนที่หาความรู้คอยอัปเดตความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาครับเพื่อที่จะได้ ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับและสามคือต้องเป็นคนที่ชอบเอาความรู้ที่เราไปศึกษาหามานะครับมาประยุกต์ใช้เพื่อเราเกิดความเข้าใจมากขึ้นหรือเอาไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์กับเป้าหมายของเราด้วยนะครับและสี่ก็คือการเป็นคนที่ดูแลสุขภาพครับทั้งการออกกำลังกายอาหารการกินที่ถูกต้องนะครับก็ทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงและพร้อมที่จะลุยสู่เป้าหมายของเราได้ครับ ถ้าชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเป็นประจำทุกวันครับ